ที่เกิดคราบเหลืองที่เสื้อจากการใช้โรลออนนะครับ อันนี้นะครับจะเกิดจากการที่เราทำความสะอาดเสื้อผ้าหลังจากใช้โรลออนได้ยังไม่ดีพอนะครับทำให้เกิดคราบเหลืองเกิดการสะสมเกิดขึ้นครับ และสำหรับใครนะครับที่ใช้น้ำหอมนะครับในการดับกลิ่นกาย อันนี้จริง ๆ แล้วน้ำหอมนะครับไม่ได้ช่วยในการดับกลิ่นนะครับ แต่เป็นการกลบกลิ่นครับนะแต่ใช้ได้สำหรับคนที่มีกลิ่นตัวที่ไม่แรงนะครับที่สามารถใช้งานได้ครับ และสำหรับใครที่มีกลิ่นตัวที่แรงนะครับ ยังไงนะครับผมก็ยังคงแนะนำว่าให้ใช้ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกาย มาใช้ในการระงับกลิ่นกายจะดีที่สุดนะครับ ในท้องตลาดนะครับจะพบว่าตัวของไม่ว่าจะเป็นสเปรย์เองโรลออนเองนะครับหรือจะเป็นรูปแบบอื่นในการระงับกลิ่นกายนะครับเขาก็มักจะผสมน้ำหอมมาให้อยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ในการที่จะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์สักตัวหนึ่งในการระงับกลิ่นกายนะครับ ผมแนะนำเลยครับว่าเราควรที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ที่สามารถคุมกลิ่นได้อย่างยาวนาน อันนี้คือเป็น choice หลักเลยนะครับ ต้องคุมกลิ่นได้อย่างยาวนาน เพราะว่าการคุมกลิ่นได้อย่างยาวนานเนี่ยเป็นการบ่งบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนั้นนะครับ มีสารระงับกลิ่นกาย มีปริมาณที่สูงนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไปเลือกว่าน้ำหอมกลิ่นนี้มันฉุนเลยดับกลิ่นกาย ไม่ใช่ครับน้ำหอมไม่ได้กลิ่นกาย ผมก็ขอเตือนอีกครั้งว่าน้ำหอมไม่ได้กลิ่นกายแค่กลบกลิ่นนะครับ